เราจะให้รางวัลชีวิตของเราได้อย่างไร ทำไมต้องให้รางวัลชีวิตของเราด้วย ก่อนที่จะให้รางวัลชีวิตของเรา ให้ถูกต้องตามที่ชีวิตของเราต้องการนั้น เราต้องรู้จักตัวเราเองก่อน ว่าตัวของเรา มีตัวสองตัวที่ทับซ้อนกันอยู่ ตัวที่หนึ่งก็คือ ตัวชีวิต คือร่างกายของเราทั้งหมด ส่วนตัวที่สองก็คือ ตัวคนหรือจิตใจของเรานั่นแหละ ความต้องการสองตัวนี้แตกต่างกัน บางอย่างมีขีดจำกัด บางอย่างไม่มีขีดจำกัด ยกตัวอย่างเช่น เวลาดื่มเหล้า ดื่มมากเข้า ตัวชีวิตหรือว่าร่างกาย พอแล้ว รับไม่ไหว บางครั้งก็อาเจียนออกมา แต่ตัวคนหรือจิตใจ หรือตัวความอยากนั้น ไม่พอต้องการอีก เมื่อสองส่วนนี้ขัดแย้ง ตัวชีวิตก็เดือดร้อน อาเจียนออกมา เดินไม่เป็นทาง ลักษณะของความเป็นคนไม่มีเหลือ มีลักษณะเหมือนสัตว์เดรัจฉาน ถ้าตัวชีวิตกับตัวความอยาก หรือตัวคนไม่สมดุลกัน ตัวชีวิตจะเดือดร้อน ตลอดเวลาและตัวชีวิตมีขีดจำกัดในการรับ แต่ตัวคนนี้ไม่มีขีดจำกัด ดังพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า แม่น้ำเสมอความอยากไม่มี เมื่อสองตัวขัดแย้งกัน วิถีชีวิต หรือความเป็นอยู่ของบุคคลนั้นๆ ก็จะมีแต่ปัญหา เครียด เกิดความทุกข์ตลอดเวลา ร่างกายหรือตัวชี้วัดรับไม่ได้ แล้วเกิดอาการเจ็บป่วยขึ้นมา 90% อาการป่วยของคนเกิดจากสองตัวนี้ขัดแย้งกัน ทำให้ร่างกายอ่อนแอ เชื้อโรคภายนอกเข้าไปทำลายได้ง่าย นอกจากเจ็บป่วยในตัวชีวิตแล้ว ตัวคนก็ป่วยอีก จิตใจก็ป่วยด้วย เพราะสะสมปัญหาขึ้นทุกวัน ด้วยความอยากหรือตัณหา หาที่สุดไม่ได้ เมื่อแก้ปัญหาที่ตัวเองที่สร้างขึ้นไม่ได้ ก็ตัดสินใจฆ่าตัวตาย นี่คือความขัดแย้งของร่างกายและจิตใจ หรือตัวชีวิตและตัวคน ตลอดเวลาที่เราเกิดมาเป็นคน ทำลายชีวิตของตัวเองมาตลอด ทำลายตัวเองโดยการปล่อยให้ภัยร้ายเข้ามาทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ หรืออินทรีย์หกตลอดเวลา เมื่ออินทรีย์หกกระทบสิ่งภายนอก ก็มาปรุงแต่ง ทำให้เกิดความพอใจไม่พอใจ อันไหนพอใจก็สอดแสวงหา อันไหนไม่พอใจก็ผลักหนี ชีวิตของปุถุชนคนธรรมดา ก็ปฏิบัติอย่างนี้มาตลอดชีวิตของเขา ในที่สุด ปัญหาความพอใจและไม่พอใจ ที่สะสมเอาไว้โดยไม่รู้ตัว เพิ่มมากขึ้น ก็ผลักดันตัวเองทำในสิ่งที่ตนเองนั้นต้องการมากขึ้น โดยไม่ได้คิดพิจารณาให้ถี่ถ้วน ทำให้เกิดปัญญาซับซ้อนมากขึ้นโดยไม่รู้ตัว นี่คือตัวความอยาก หรือตัวสร้างปัญหากับตัวชีวิต ตัวคนสร้างปัญหาเหล่านี้ให้กับตัวชีวิตได้ทุกวันไม่มีเว้น ตัวชีวิตมีขีดความสามารถ รับปัญญาเหล่านี้ได้ไม่จำกัดเหมือนตัวคน ตัวชีวิตก็เสื่อมโทรม ขี้โรค เพราะเกิดจากความเครียด แก้ปัญหาที่สะสมมาไม่ได้ ทำให้ความสมดุลของร่างกายเสียสมดุลไป ทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บตามมา บางครั้งร่างกายหรือชีวิตทนไม่ได้ ก็ล้มป่วยลงถึงพิกลพิการ หรือไม่ก็ฆ่าตัวตาย ซึ่งมีมากมายให้เห็นทุกวันในขณะนี้ ตลอดเวลาตัวคน ก็พยายามแก้ไขไปหายามากิน ไปหาหมอมารักษา หายจากโรคหนึ่งไปอีกโรคหนึ่ง ชีวิตของเราก็เป็นอย่างนี้ตลอดเวลา เพราะต้นเหตุของการเกิดโรคทางกาย หรือทางชีวิตนั้น มาจากตัวคนหรือจิตใจ เมื่อจิตใจแสวงหาสิ่งที่ตัวเองต้องการไม่มีที่สิ้นสุดอย่างนี้ โรคทางกายหรือทางตัว ชีวิตก็ไม่มีที่สิ้นสุดเช่นกัน ตัวชีวิตของเราก็ถูกทรมานอยู่ตลอดเวลา ตัวชีวิตของเราก็ต้องการพักผ่อนหรือผ่อนคลายเช่นกัน ตลอดเวลาตั้งแต่เราเกิดมา เราไม่เคยหันไปมองดูชีวิตของเราเลย มองบ้างในบางครั้งแต่ผิวเผินและไม่เข้าใจความสัมพันธ์ ระหว่างตัวชีวิตกับตัวคนว่าเกี่ยวเนื่องกันอย่างไร ต่อไปคนเราต้องหันมามองดูชีวิตของเราให้มากขึ้น มากกว่าที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ เราตามใจของตัวเองจนเกินไปจนเราลืมตัว ปล่อยให้เขาอยู่แบบทรมานมานานแล้ว และเราก็ไม่ควรทรมานชีวิตอีกต่อไป ขอให้ท่านหันกลับมามองดูชีวิตของตัวเองบ้าง เราไม่เคยให้อะไรกับชีวิตของตัวเราเลย ให้แต่ตัวคนตลอดเวลา ตัวคนหรือตัวจิตใจ จึงได้รับการทนุถนอมมาโดยตลอดเวลา ปล่อยให้ตัวชีวิตอ้างว้างว้าเหว่มานานแสนนาน ถ้าตราบใดยังเดินไปไหนมาไหนได้ จะไม่หันมามองดูตัวชีวิตเลย แต่วันไหนเดินไปไหนมาไหนไม่ได้ นอนโทรมอยู่โรงพยาบาลนั่นแหละ ตัวชีวิตจึงจะได้รับการพักผ่อนเยียวยารักษาให้หายจากอาการบาดเจ็บ การบาดเจ็บของตัวชีวิต ทุกครั้งเกิดจากตัวคนหรือตัวความอยากนำมาให้เกือบทั้งหมด พวกเราเอารัดเอาเปรียบ ทรมานตัวชีวิตของเรามานานเหลือเกิน แต่เขาก็ไม่เคยทำร้ายจิตใจหรือตัวคนเลย ให้ตัวคนอาศัยร่างกายนี้คิด กระทำตามที่ตัวเองต้องการ บางครั้ง ตัวชีวิตรับไม่ได้ก็ต้องทนเอา ทนไม่ได้ก็ฟุบคาที่ พอหายแล้วตัวคนก็ใช้ตัวชีวิตทำร้ายตัวเองอีกอย่างนี้ตลอดเวลา หรือตลอดชีวิตของเรา เราบังคับเคี่ยวเข็นตัวชีวิตของเราตลอดเวลา ต่อไปเราควรหยุดคิด หยุดทรมานเขาบ้าง แค่นี้ยังไม่พอ บางครั้งพาเขาไปทรมานในคุกอีกหลายปี ตัวชีวิตควรได้รับรางวัลสูงสุดจากตัวคนนี้บ้าง รางวัลชีวิตของเรา คือต้องการอะไร คือการลดโลภโกรธหลงของตัวคนให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ นี่คือสิ่งที่ตัวชีวิตหรือร่างกายของเราต้องการ เมื่อโลภโกรธหลงลดลงไปแล้ว ตัวปัญญาก็จะเกิดขึ้นในตัวคน เมื่อมีปัญญาเพิ่มขึ้น ก็จะแก้ปัญหาให้กับตัวคนได้มาก สิ่งที่ตกค้างในตัวคนก็มีน้อย เมื่อมีน้อยก็ไม่กระทบกระเทือนตัวชีวิต ตัวชีวิตก็จะได้พักผ่อนบ้าง มิฉะนั้นก็จะไปตามแรงผลักตามความโลภโกรธหลง เมื่อไม่มีแรงผลักดันจากโลภโกรธหลง ตัวชีวิตก็จะผ่อนคลายสบายขึ้น โรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นบนตัวชีวิตก็จะลดลงไปด้วย เพราะไม่เครียดกับปัญหาต่างๆ ภูมิต้านทานของร่างกายก็มีมากขึ้น เอาชนะโรคภัยไข้เจ็บได้ ถ้าเราจะให้รางวัลแก่ชีวิตของเรา เราจะต้องปฏิบัติตัวของเราให้ความโลภโกรธหลงลดลงไป วิธีปฏิบัตินั้น พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้เป็นเวลา 2,552 ปีมาแล้ว ให้ชาวพุทธเราไปปฏิบัติเพื่อดับความโลภโกรธหลง หลักปฏิบัติก็คือ หลักสติปัฏฐานสี่ คือการวิปัสสนาภาวนา พิจารณาขันธ์ห้าและอินทรีย์หก ให้รู้เห็นสิ่งทั้งปวงตามความเป็นจริง ถ้าคนเราปฏิบัติตามทางสายเอกนี้แล้ว โลภโกรธหลง ก็เบาบางและหมดไปในที่สุด นี่คือสิ่งที่ตัวชีวิตต้องการมากที่สุด ตัวคนควรจะปฏิบัติ เอาหลักการอันนี้มามอบให้ชีวิตของตัว เพื่อเป็นรางวัลอันสูงค่า เพื่อตอบแทนบุญคุณแก่ชีวิต ที่ต้องบอบช้ำทุกข์ทนทรมาน รองรับความโลภโกรธหลงของตัวคนมาตลอด เมื่อตัวคนเข้ามาถึงความจริงของโลกและชีวิตแล้ว ตัวร่างกายหรือตัวชีวิต ก็จะได้พักผ่อนหรือผ่อนคลาย ต่างคนต่างเกื้อกูลซึ่งกันและกัน พากันไปถึงที่สุดของทุกข์ คือสุขถาวร ที่ตัวคนและตัวชีวิตต้องการ นี่คือรางวัลของชีวิต ของตัวคนและตัวชีวิต แต่การที่มอบความสุขถาวรให้เป็นรางวัลแก่ชีวิตนั้น ต้องเข้าใจหลักของการปฏิบัติให้เข้าถึงปัญญาและการดับทุกข์นั้นด้วย เพราะถ้าเข้าใจผิด จะเป็นการมอบความเลวร้ายให้กับชีวิตเป็นอย่างยิ่ง การเข้าถึงปัญญาและการดับทุกข์นั้น ต้องเริ่มต้นด้วยการฝึกฝนตนเอง ในด้านวิปัสสนาภาวนาล้วนๆ โดยไม่ต้องไปพึ่งสมาธิก่อน อย่างที่มีการสอนกันในปัจจุบันนี้ ซึ่งเป็นการกระทำที่ไม่ตรงกับผลที่ต้องการ ถ้าเริ่มทำสมาธิแล้ว ผลจะออกมาเป็นความสงบอย่างเดียว ไม่มีปัญญาดับทุกข์ได้ นั่นก็เป็นผลการผลักตนเองจากการทำร้ายตนเองอย่างหยาบ ไปสู่การทำร้ายตัวเองอย่างละเอียดโดยไม่รู้ตัว ซึ่งไม่สามารถแก้ไขตนเอง กลับมาให้มีปัญญาดับทุกข์ได้เลยในชาตินี้ การกระทำอย่างนี้ถือว่าเป็นการมอบความเลวร้ายอย่างละเอียดให้กับตนเอง ซึ่งชีวิตไม่ต้องการรางวัลอันนี้ ตัวคนและชีวิตต้องการการดับทุกข์ ไม่ใช่การหลบทุกข์ชั่วคราว หรือความสงบ ซึ่งยังอยู่ในวังวนของการเวียนว่ายตายเกิด นับชาติไม่ถ้วน ทุกคนมีโอกาสให้รางวัลชีวิตตลอดเวลา ถ้าไม่ประมาท ว่างๆท่านลองส่องกระจกดูหน้าตัวเองบ้าง แล้วถามตัวเอง อย่างว่ารูปร่างหน้าตาอย่างนี้ เราใช้เขามากี่ปีแล้ว ใช้มาอย่างสมบุกสมบันตลอดเวลา บางครั้งบอบช้ำ เจ็บปวดทรมาน จนต้องเข้าไปพักรักษาตัวนอนในโรงพยาบาล เมื่อหายดีแล้ว ก็ใช้เขาอีกอย่างเดิม บางครั้งหนักกว่าเดิมเสียอีก เมื่อใดท่านจะให้รางวัลแก่เขาบ้าง ถามอย่างนี้ทุกวัน เมื่อท่านเห็นหน้าตาของท่านในกระจก ท่านจะคิดเห็นว่าบุญคุณของชีวิตมีมากมาย ซึ่งตลอดเวลาเขาเป็นที่รองรับอารมณ์ ความโลภ ความโกรธ ความหลง ความเครียดแค้นชิงชัง ทำร้ายเขาทั้งทางตรงและทางอ้อม บางครั้งก็พาเขาไปนอนทุกข์ทรมานอยู่ในคุก อยู่ในตารางเป็นเวลาหลายปี หรือตลอดชีวิต เขาทนได้ ทนมาจนถึงเราเห็นหน้าอยู่ขณะนี้ ไม่มีอะไรทนอย่างนี้เหมือนตัวชีวิตของเรา ฉะนั้น ตัวชีวิตคือคู่ชีวิตของเราที่แท้จริง ตัวชีวิตของเรานี่แหละ อยู่กับเรายาวนานที่สุด สิ่งอื่นๆไม่ว่าอะไรทั้งนั้น แม้กระทั่งลูกเมีย พ่อแม่ ก็อยู่กับเราไม่ได้นาน เท่ากับตัวของเราเลย เมื่อเรารู้ว่าตัวชีวิตของเราคือเพื่อนตายที่แท้จริง ตายเมื่อใด ตัวชีวิตกับตัวคนก็จากกัน ถ้าไม่ตายก็อยู่ด้วยกันอย่างนี้ แม้แต่จะระทมขมขื่นก็ไม่หนีไปจากกันง่ายๆ อย่างคนบางคนไม่พอใจเรา เราไม่มีอะไร ก็จะหนีจากเราไปแล้ว ต่อไปนี้เราต้องหันมาดูแลเพื่อนแท้ของเรา อย่าให้เจ็บให้ปวด ให้บอบช้ำ จากความโลภโกรธหลงอีกเลย มันฝึกฝนตัวคน ให้อยู่ ให้อาศัยกับตัวชีวิต ให้เกื้อกูลซึ่งกันและกัน เลิกการเบียดเบียน ทำลายล้างกัน ทั้งทางตรงและทางอ้อม เมื่อท่านให้รางวัลกับชีวิต ด้วยหลักของการวิปัสสนา ตามทางสายเอกของพระพุทธเจ้าแล้ว นั่นแหละ ยอดปรารถนาของชีวิตของทุกคน ชีวิตต้องการอย่างนี้ ท่านอย่าเสียเวลาเลย ให้รางวัลแก่ชีวิตท่าน ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ชีวิตของท่านจะไร้ทุกข์ พบแต่ความสุขถาวร